สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาต่อคลิปเสื้อลายพัดโบกสีแดงให้นะคะ เป็นสไตล์ลำลองแนววินเทจนั่นแหละค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 6 นะคะ ที่เราจะเริ่มต้น ที่เราจะจบแถวที่ 9 แล้วก็จะขึ้นแถวที่ 10 กัน นะคะ อันนี้มาดูวิธีการจบแถวที่ 9 นะคะ จบแถวที่ 9 ก็ อันนี้มันจะมาจบลายสุดท้ายตรงจุดเริ่มต้นของเราพอดีเห็นปะคะ ก็เป็นโซ่4ก่อนนะคะ ตรงนี้โซ่4มาแล้วก็ x ลงตรงช่องนี้ ตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ มันจะได้ คือเราจะรวบเลยค่ะ รวบลง เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยให้จิ้มเข็มเข้าไปแล้วก็รวบเข้ามาเลยอย่างนี้ เอาใหม่นะคะ จิ้มเข็มเข้าไปตรงกลางตรงเนี้ยค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ล็อกไหมก่อนนะคะ ล็อกแล้วก็ทีนี้ให้ x ลงไปค่ะ ให้ x ลงไปในช่องนี้แหละค่ะ อย่างนี้ นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาขึ้นต้นแถวที่10กันเนาะ ตรงนี้เราขึ้นโซ่2กันค่ะ 1 2อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F 4 ครั้งลงในหลักแรก F ใน F หลักแรกค่ะ 1 2 3 4 อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ให้คุณ x ลงตรงกลางตรงนี้ค่ะ x ลงไปเลย นะคะ โซ่4 1 2 3 4 นะคะ โซ่4นะ พันหัวเข็มแล้วก็มาถัก F 4 ครั้งลงในหลักนี้หลักสุดท้ายอะค่ะ 4 ครั้ง 1 2 3 4 เห็นไหมคะ ตรงนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมาชนตรง มุมของเราพอดีนะคะ ให้เราขึ้นโซ่4ค่ะ 1 2 3 4 คือโซ่4ตรงมุมเฉพาะตรงมุมนะคะโซ่4ฟังก่อนนะคะเดี๋ยวทำตามที่ก้อยบอกก่อนก็ได้โซ่4ตรงมุมนี้นะคะแล้วก็ x ลงใน x ตรงกลางเนี่ยค่ะ x ลงไป อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่4เนาะ1 2 3 4เห็นปะคะ โซ่4แล้วก็พันหัวเข็มค่ะแล้วก็ F 4ครั้งลงใน F หลักแรกของลายพัดนะคะ2 3 4ให้ดูก้อยทำให้ดูให้จบก่อนนะคะ1 2 3 4แล้วก็ x ลงตรงช่องนี้ เห็นไหมคะแล้วก็โซ่4ค่ะ1 2 3 4แล้วก็มาถัก F 4ครั้งลงในหลักนี้หลักสุดท้ายเนี่ยค่ะ1 2 3นะคะ4ทีนี้เห็นไหมคะที่ก็บอกว่าให้ดูก้อยทำให้ดูก่อน คือตรงนี้มันจะเป็นมุมนะคะมุมเนี่ย ตรงมุมตรงนี้เราจะถักโซ่4แล้วก็ x ลงตรง x ตรงกลางเห็นไหมคะแล้วก็โซ่4ตรงนี้มัน 3x เหมือนกันเหมือนกับตรงมุมแต่ว่าเราจะไม่ถักโซ่4นะคะ ถึงบอกว่าให้ดูก้อยทำให้ดูก่อนตรงนี้เราจะทำแค่โซ่2เนาะ1 2แล้วก็ x ลงตรงกลาง แล้วก็โซ่2แล้วคุณก็มาถัก พัน1ควัก1 4ครั้งลงในหลักแรกเนี่ย1 2 3 4นะคะตรงนี้คือโซ่2โซ่2เฉพาะตรงมุมเท่านั้นที่ถัก x เนี่ยค่ะจะใช้โซ่4นะคะเสร็จแล้วก็เป็นโซ่4ค่ะ x ลงไปตรงช่องนี้ โซ่4พันหัวเข็มแล้วก็ x ลงในช่องนี้ค่ะ1 2 3 4เห็นไหมคะมันมาชนตรงนี้ ตรงนี้มันไม่ใช่มุมใช่ไหมคะมันเป็นแนวลายปกติตามความยาวปกติธรรมดาก็เราก็ใช้โซ่2นะคะแล้วก็ x ลงตรงกลางช่อง x นี่แหละ x ลงไปแล้วก็โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้งลงตรงหลักแรกตรงนี้ถัก F อะค่ะ1 2 3 4นะคะทำวนไปจนถึงจุด เริ่มต้นของเราเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรยากแล้วเพียงแต่ว่า เฉพาะ x ตรงนี้ระหว่างแนวความยาวเนี่ยมันแค่โซ่2เท่านั้นแต่ว่าตรงมุม x ตรงนี้ค่ะเราใช้โซ่4นอกนั้นก็โซ่ 4x โซ่ 4x แล้วก็ถักตามลายปกตินะคะอันนี้ถักวนไปเลยค่ะ มาต่อกันนะคะก่อนที่จะจบแถวที่10เนาะ หวังว่าเพื่อนคงจะไม่งงนะคะเห็นปะตรงนี้จะเป็นแค่โซ่4เท่านั้นนะคะโซ่4พอมาถึงตรงนี้เราจะใช้โซ่2นะคะเพราะว่า มันยังไม่ใช่ ตรงมุมของเรานะคะ เห็นไหม แล้วก็แนวดูแนวพัด ของเราด้วยนะคะเวลาเราจะถักลงลายพัดของเรานี่ก็คือมันจะเป็นในแนว หลักแรกหลักแรกแล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ คือจะได้ไม่งงค่ะว่า จะถักหลักไหนหลักแรกหรือหลักสุดท้ายดีอะไรเงี้ยค่ะใครกลัวงงก็ย้อนกลับไปดู ลายพัด ที่เราถักที่ผ่านมาแล้วอ๋อตรงนี้หลักสุดท้ายละหลักต่อไปก็ต้องเป็นหลักแรกตรงนี้เป็นหลักแรกตรงนี้ก็ต้องเป็นหลักสุดท้ายนะคะจะได้ไม่งงนะคะจะได้ไม่งงนะ ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แนวหันของพัดอะค่ะมันจะต้อง เป็นไปในแนวเดียวกันนะคะตรงนี้ก็เป็นโซ่4แล้วก็มา x ลงตรงนี้เนาะอันนี้ก้อยกำลังจะจบแถวที่10แล้วนะคะแล้วก็ขึ้นด้วยโซ่4 1 2 3 4แล้วก็เห็นไหมก็จะมาลง F4 หลักในหลักสุดท้ายตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองถักไปจนถึงมุมนะคะ เนี่ยตรงนี้มันยังไม่ใช่มุมนะคะตรงนี้มันก็ยังเป็นโซ่2อยู่เนาะโซ่2แล้วเราก็ x ลง ในช่องตรงกลางเนี่ยค่ะ x ลงไปแล้วก็โซ่2 1 2แล้วตรงนี้มันก็จะต้องเป็นหลักแรกใช่ปะคะ F4 หลัก 2 3 4ตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่4แล้วก็ x ลงไปตรงนี้ ก็โซ่4นะคะแล้วตรงนี้ก็จะต้องเป็น F4 หลักในหลักสุดท้ายนั่นแหละ2 3 4เนี่ยเห็นไหมคะตรงนี้มันก็จะถักมาชนมุมพอดีเห็นปะคะมุมตัว marker ตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่4เนาะ เราก็ลง x ตรงช่องตรงกลางเนี่ยตรงกลาง x ตรงกลางนะคะเห็นไหมตรงนี้คือเฉพาะช่องมุมเท่านั้นนะคะที่เราใช้โซ่4แต่ถ้ามันไม่ใช่มุมเราถักตามแนวความยาวมาเรื่อยตรงนี้มันจะใช้แค่โซ่2ไม่งงนะคะไม่งงนะถึงบอกว่าให้ทำตัว marker ไว้ในส่วนของมุมนะคะ เนี่ยลงตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็ขึ้นโซ่4นะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ4หลัก2 3 4เนี่ยนี่คือส่วนมุมนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่4ค่ะ X ลงไปก่อน ตามด้วยโซ่4ค่ะ1 2 3 4นะคะ แล้วก็มา X ลงในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ มา F 4หลักค่ะ ก้อยพูดผิดนะคะ 2 3 4 เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะได้ตรงมุม ทีนี้วิธีการจบแถวที่10โซ่2นะคะ มาดูวิธีการจบแถวที่10นะคะ ว่าจบยังไงเนาะ แถวที่10ก็คือหลังจากที่ถักมาถึงมุมไม่ใช่มุมเขาเรียกว่าอะไรคะ มาถึงลายสุดท้าย ตรงนี้มันก็จะมาจบตรงจุดเริ่มต้นของเราพอดีถูกต้องไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นมีลายพัด1 4 1ลายขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ยังแล้วเราจะทำยังไง เราก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปในโซ่ที่1อะค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ปลด2ปลด2อย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ อันนี้คือวิธีการจบแถวที่10นะคะ พันหัวเข็มก่อน ก็ในหลักในโซ่ที่1เนี่ยค่ะ โซ่ที่1ตรงนี้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมมาค่ะ แล้วคุณก็ปลดทีละ2เนาะ1 2อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3นะคะ อันนี้คือขึ้นแถวที่11แล้วนะคะ1 2 3อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ แล้วคุณก็เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้คุณถัก F ลงไปในหลักแรกนี่แหละ3ครั้งนะคะ เพราะมันจะต้องถัก4ครั้งใช่ไหมนี่เราก็ถักย้ำย้ำลงไปอีก3ครั้ง เพราะว่าเรานับโซ่หลักโซ่ของเราด้วย มันก็ได้มา1หลักแล้วใช่ปะเนี่ยค่ะ2แล้วนะ มันก็จะเกี่ยวยากหน่อยนะคะ <laughs> 3นี่ได้แล้ว แบบนี้ อันนี้คือจบแถวที่10แล้วก็ขึ้นแถวที่11นะคะ เสร็จแล้วให้มาตรงหลักนี้ หลักแรกเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มถัก F ลง4ครั้งค่ะ1 2โทษทีค่ะ3 4อันนี้คือเราจะปิดลายพัดแล้วนะคะ ก็เหลืออีกแถวหนึ่งก็จะปิดลายพัด เสร็จแล้วก็จะเป็นโซ่4ค่ะ โซ่4เนาะ1 2 3 4อย่างนี้นะคะ ต่อกันก่อนนะคะเมื่อกี้ก้อยบอกโซ่4ใช่ไหมไม่ใช่นะคะเป็น โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็ให้มา x ลงในช่องนี้นะคะ อย่างนี้แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5อ๋อโอเคตรงนี้มันจะมาชนมุมพอดีนะคะมันจะมาชนมุมพอดีฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นโซ่6ค่ะ นะคะชนมุมตรงนี้จะเป็นโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6อย่างนี้ แล้วเราก็จะมารวบพัดตรงนี้นะคะก็คือเราต้องลง อันนี้โซ่5ตรงนี้แล้วก็ x ลงตรงนี้นะคะโซ่5อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มา x ลงตรงนี้ก่อนค่ะ x ลงในช่องนี้ก่อนนะคะ ปุ๊บ นี่เราจะได้โซ่5อย่างนี้มานะคะทีนี้ มุม โดนมุมละชนมุมละตรงมุมนะคะจะเป็นโซ่6นะ1 2 3 4 5 6นะคะเสร็จแล้ว นี่ลายพัดตรงนี้นะคะ มันจะต้องชนกันตรงนี้ถูกต้องไหมคะ เนี่ย เราจะดู ให้เพื่อนๆดูแนวการหันของพัดที่ถูกต้องนะคะ <laughs> จะได้ไม่งงตอนนี้ก็ยังงงอยู่นะคะแต่ว่าโอเคเข้าใจละตรงนี้ค่ะโซ่6แล้วก็ให้คุณมาลงตรงมุมตรงนี้นะคะ1 2 3 4เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมารวบอีกลายหนึ่งตรงนี้ ข้ามมาเลยนะคะข้ามมุมมาเลยนะ เนี่ยค่ะ4ครั้งเหมือนกัน1 2 3นะคะ4อันนี้คือ จะเป็นมุมของเรานะคะ ขยับก่อน เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6ให้จำรายละเอียดตรงมุมให้ดีนะคะ <laughs> อย่างงนะก้อยทำไปก็ยังงงเลยเนี่ยค่ะคือพัดมันก็จะออกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะอย่างนี้เพราะเดี๋ยวเราจะมาถัก CF ลงตรงกลางเห็นไหมคะ อันนี้มันพ้นมุมแล้วนะคะพ้นมุมโซ่6ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เราก็ลงโซ่5ปกตินะคะ1 2 3 4 5ค่ะอย่างนี้นะคะลงตรงนี้ค่ะเนี่ย แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้เราก็มาลงหลัก4หลักตรงนี้ค่ะ1 2 3นะคะ4เห็นไหมอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ข้ามมานี่เลย นะคะคุณก็มาลงตรงนี้4หลัก1 2 3 4โซ่5นี่ เห็นปะคะ คือเฉพาะตรงมุมเท่านั้นนะคะตรงนี้เป็นโซ่6โซ่6อันนี้คือมุมนะคะนอกนั้นก็โซ่5แล้วก็ปิดลายพัดธรรมดาปกติอันนี้คือถักวนไปเลยนะคะ มาต่อนะคะเดี๋ยวก็จะมาทำตรงมุมให้ดูอีกรอบนึงนะคะอันนี้ ไม่งงนะคะเพื่อน <laughs> ให้ดูแนวพัดให้ดีนะคะโซ่5โซ่5โซ่5แล้วก็เอาพัดมาชนกันนี้ นะคะอันนี้ ตัวลายตรงนี้มันจะมา ลงตรงมุมพอดีถูกต้องไหมคะเราก็ อันนี้คือเราโซ่5ไปก่อนเนาะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วคุณก็ x ลงในช่องนี้ก่อนนะคะ ปั๊บ ตรงนี้ก็ โซ่5อีกครั้งหนึ่งก่อน เนาะ1 2 3 4 5อันนี้คือตรงมุมนะคะตรงมุมนะเนี่ย นี่ ลายตรงนี้มันก็มาชนมุมของก้อยพอดีใช่ไหมคะมันก้อย5โซ่5มา2ครั้งแล้ว ในตรงนี้ก็จะขึ้นโซ่6 1 2 3 4 5 6เห็นปะคะแล้วก้อยก็จะมาลง F4 หลักในพัดลายนี้1 2 3 4อันนี้คือตรงมุมนะคะแล้วเราก็มาลง พัดตรงนี้อีกลายหนึ่ง1 2 3 4เห็นไหมคะโซ่6ตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่6นะคะ1 2 3 4ค่ะ4 5 6แล้วก็ลง x ตรงนี้ค่ะนี่ เห็นไหมคะโซ่6โซ่6เนี่ยตรงนี้คือตรงมุม แล้วตรงนี้เราก็โซ่5ปกติ 1 1ครั้งโซ่5 1ครั้งนะคะปุ๊บก็โซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะแล้วคุณก็ มาปิดลายพัดตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ ตรงนี้ คือในแถวเนี้ยลายพัดมันจะหันหลังชนกันนะคะ1 2ละ3 4เสร็จแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่5ใช่ปะคะ5เนี่ยลงไป x แล้วก็โซ่5ปุ๊บอย่างนี้ก่อนลงมาตรงนี้ก่อน นี่พอเราจะมารวบตรงในหลักตรงมุมตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่6เนาะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมคะอันนี้ไม่งงนะคะ2 3ก็นับใช่อันนี้3แล้วก็4ค่ะ นี่แล้วตรงนี้แล้วก็ ลายพัดตรงนี้4ครั้ง1 2 3 4เห็นไหมคะแล้วต้องขึ้นโซ่6ค่ะ3 4 5 6ให้คุณลง x ตรงนี้ เห็นปะคะ อันนี้คือมุมของเรานะคะ แล้วก็โซ่5 1 1 2 3 4 5จะกุกตะกักนิดนึงนะคะเพราะว่า ก้อยก็ถักไปดูแพทไปด้วยค่ะนะคะทำความเข้าใจไปด้วย แล้วมันตรงนี้มันก็จะต้องเป็นโซ่5นะ1 2 3 4 5อย่างนี้แล้วคุณก็มาลงพัดลายนี้ตรงนี้ 4F เห็นปะคะ อันนี้ก็ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ ถ้ามันไม่ใช่มุมมันก็ถ้ามันไม่ชนมุมก็ไม่ใช่โซ่6นะคะก็เป็นลงโซ่5โซ่5ไปเท่านั้นเอง นะคะแล้วก็ ดูแนวพัด ด้วยนะคะว่า แถวนี้มันหันหลังชนกันนะ เราลงหลัก F ถูกต้องไหม เนี่ยค่ะ3 4เห็นไหมอันนี้คือก็ขึ้นก็เป็นโซ่ 5x ลงไปเรื่อยๆ จนไปจบมุมจนจบ ตรงจุดเริ่มต้นของเราอะค่ะนะคะ ดูไม่ทันก็กดหยุดกดย้อนเอานะคะก้อยก็จะพยายามทำให้ดูเป็นขั้นตอนทีละนิดละนิดนะคะตรงนี้ก็โซ่5เนาะ เนี่ยค่ะเอาคุณก็มาลงตรงนี้ เห็นไหมคะ แค่เฉพาะช่วงมุมน่ะช่วงมุมที่มันจะเป็นโซ่6เนี่ยโซ่6ตรงนี้โซ่6ตรงนี้ตรงนี้เป็นลายตรงมุมพอดีเห็นปะคะอันนี้ก็ถักวนไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวที่11ใช่ป่ะแถวที่11กันเนาะ วิธีจบแถวที่11ก็คือ โซ่2มาก่อนค่ะโซ่2นะคะโซ่พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็จิ้มหัวเข็มลงไปใน โซ่ด้านบนตรงนี้ค่ะโซ่ที่3มานะ เนี่ยค่ะแล้วคุณก็ปลด1 2อันนี้คือ จบแถวที่11นะคะ ถูกไหมคะก้อยนับถูกปะ แถวที่10 11อันนี้เราขึ้นแถวที่12กันแล้วนะคะ ทีนี้ วิธีทำแถวที่12อันนี้คือรวบแล้วนะคะโซ่10โซ่5ค่ะ2 3 3 4 5ขึ้นโซ่5นะคะทีนี้พันหัวเข็ม ก็ให้คุณมาจิ้มลงในหลักตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วปลด1ครั้งก่อนค่ะปลด1ครั้งก่อน พันหัวเข็มอีก1ครั้งแล้วก็ ลงตรงกลางตรงนี้ ก็ปลด1ครั้งค่ะ พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงหลักนี้ ลงหลักนี้นะคะ ปลด1ครั้งก่อนมันจะได้4ห่วงในเข็มใช่ไหมคะพันหัวเข็มแล้วก็ปลดหมดเลยอย่างนี้ นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ลง x ในหลักนี้ค่ะในห่วงนี้ในรูนี้1 2 3 4 5 x ลงไป โซ่5แล้วนะคะ แล้วก็โซ่5อีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3 4 5ลงตรงนี้ มันก็จะได้โซ่5ตรงนี้1 2 3จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ1 2 1 2 3 4นั่นแหละอันนี้มันจะมาตรงมุมตรงนี้นะคะตรงมุม นะคะตรงมุมเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆแถวนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนกลัวลืมในแต่ละครั้งก็ดูที่ก้อยทำก่อนแล้วก็จดไว้ นะคะแล้วก็ค่อยทำ ตามอย่างต่อเนื่องนะคะในจุดเริ่มต้นในแต่ละครั้งในแต่ละแถวค่ะวิธีการจบแถวแล้วก็วิธีการขึ้นในแต่ละแถวก็จะอยากจะให้ดูที่ก้อยทำให้ดูก่อนนะคะแล้วก็จดไว้แล้วก็ค่อยทำนะคะเสร็จปุ๊บตรงนี้มันจะชนมุมใช่ไหมที่เป็นมุมเนี่ยเมื่อกี้เรามันโซ่ 5x โซ่ 5x ลงมาใช่ไหมคะตรงมุมตรงนี้จะต้องเป็นโซ่6นะคะโซ่6นะ1 2 3 4 5 6อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรงกลางตรงนี้เราจะถักพันหนึ่งควักหนึ่งสี่ครั้งนะคะ ตรงมุมนะคะ ตรงมุมนะ 1 2ค่ะ 3เอาใหม่ 4อันนี้คือเฉพาะส่วนมุมนะคะ มุมนะ แล้วก็โซ่6ค่ะ 5 6ไหมจะหมดละ ไหมจะหมดมวลละ <laughs> แล้วก็ลงตรงนี้ค่ะ X ลงไป เนี่ย อันนี้จะเป็นตรงมุม อันนี้เราจบลายพัดของเราแล้วนะเนี่ย แต่ตรงนี้จะเป็นโซ่6ตรงมุมนะคะ ตรงนี้เราก็ลงโซ่5ปกติค่ะ ความแตกต่างของมุมก็คือตรงนี้เราจะถัก 4F แล้วก็โซ่ตรงนี้จะเป็นโซ่6อันนี้คือส่วนของมุมนะคะ แต่อื่นๆลายปกติตรงนี้ มันก็จะลงโซ่5ปกติ โซ่5ปกตินะคะ 1 2 3 4 5ปุ๊บ แล้วก็โซ่5อีกครั้งนึงค่ะ 1 2 3 4 5ซึ่งในตรงมุมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่าเราถักF4 หลัก แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ไง ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นเราจะ ถักยังไงอะคะ ก็คือเราก็จะถักแบบนี้นะคะ เราจะถักรวบหลัก นะคะ รวบหลักนั่นหมายความว่า คุณก็จิ้มลงในหลักนี้1ครั้งอย่างนี้นะคะ1ครั้งยังไม่ปลดหมดนะคะ ตรงกลางอีก1ครั้งอย่างนี้ แล้วก็ลงในหลักนี้อีก1ครั้งอย่างนี้ นี่ ให้ได้4ห่วงในเข็มนะคะ แล้วคุณก็ค่อยปลด อย่างนี้ นะคะ แล้วก็โซ่5เห็นไหมคะ นั่นคือความแตกต่างของแถวนี้ในการปิดลายพัดของเรา นะคะ แล้วก็โซ่5ไล่วนปกติ 4 5อันนี้ไม่งงนะคะ ถ้าใครงงนะคะ ก็กดย้อนไปดูหน่อยเนาะ คือก็อยากให้คลิปมันดูรวบรัดนิดนึงอะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ลายพัดตรงนี้ก็ปกติก็อย่างที่บอกว่าเราจะรวบ3แต่มันจะต้องลงในหลักแล้วก็ลงตรงกลาง1ครั้ง ในส่วนของมุมเนี่ย ตรงนี้เป็นโซ่6แล้วก็ถัก F4 4หลักตรงกลางนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซ่6นอกนั้นก็เป็นโซ่5ไล่วนไปจนจบแถวนะคะ อันนี้ถักวนไปจนจบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่ออีกคลิปนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ถักวนไปเลยนะคะ